ผู้สูงอายุใหม่ล่าสุดวันที่ 6 มกราคม 2568 ไม่ผ่าน 4 ข้อนี้ไม่ได้เงิน 900 บาท ดูเลยคุณได้เงินไหม ผู้สูงอายุใหม่ล่าสุดเลยสำหรับคนที่ไม่ผ่าน 4 ข้อนี้คุณไม่ได้เงิน 900 บาทในกลุ่มของผู้สูงอายุครับ มาดูกันว่าจะเป็นคุณหรือเปล่า ถ้าพูดง่ายๆก็คือถ้าหากว่าคุณเช็คไปพร้อมกันแล้วเนี่ยทั้ง 4 ข้อนะครับคุณเช็คแล้วคุณผ่านหมดนะคุณก็จะได้เงิน 900 บาทนั่นเองครับมาดูกันว่าคุณไม่ผ่านหรือเปล่าครับ โอเคมาเริ่มกันที่ข้อที่ 1 ข้อแรกก็คือคุณต้องมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รุ่นใหม่คุณผ่านหรือเปล่าข้อนี้ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่คือบัตรสวัสดิการที่ใช้บัตรประชาชนในการใช้สิทธิ์ ซึ่งมีการเปิดลงทะเบียนไปแล้วนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็มีการเปิดลงทะเบียน ใครที่ลงทะเบียนแล้วผลลัพธ์คือผ่านอันนี้ก็จะได้ แล้วจากนั้นผ่านยังไม่พอคุณต้องตรวจสอบคุณสมบัติแล้วผ่าน แล้วก็ไปยืนยันตนให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยตรวจสอบบัตรไม่ผ่านแต่คุณไปยื่นอุทธรณ์ผลนะครับแล้วผลลัพธ์การอุทธรณ์ผลคุณคือผ่าน ตรงนี้ก็ถือว่าได้เหมือนกัน การได้ในครั้งนี้ก็หมายความว่าได้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่เนี่ยก็คือบัตรสวัสดิการที่ใช้บัตรประชาชนในการใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นเก่าคือใช้บัตรสวัสดิการในการใช้เงินนะครับซึ่งอันนั้นเนี่ยเป็นรูปแบบแบบเก่านั้นได้ยกเลิกไปแล้วณปัจจุบันเนี่ยจะเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ ที่ใช้บัตร ประชาชน รุ่นใหม่แบบสมาร์ทการ์ดเนี่ยในการใช้เงินนั่นเองครับ ซึ่งถ้าหากว่าคุณมีได้ลงทะเบียนแล้วในกลุ่มตรงนี้ครับมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่แล้ว คุณก็เท่ากับ ตรงข้อนี้เนี่ย คุณมีเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือ เช็คแล้วคุณ ผ่านข้อนี้ก็รอดไปแต่ถ้าหากว่าคุณเช็คแล้วคุณไม่ผ่าน คือคุณไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่คุณก็จะไม่ได้เงินครับนี่คือข้อที่ 1 ต่อไปก็คือข้อที่2ครับคุณเนี่ยได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน13หลักทันภายในวันที่3มกราคม2568หรือเปล่านะครับข้อนี้สำคัญมากๆนะหากคุณไม่ผ่านข้อนี้เนี่ยก็คือคุณไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนเลยและแม้กระทั่งถ้าคุณผูกแล้วคุณผูกไม่ทัน ภายในวันที่3มกราคม68เนี่ยจะถือว่าทำให้คุณเนี่ยไม่ได้เงินในวันที่6มกราคม68ได้นะครับดังนั้นเนี่ย ข้อสำคัญคือคุณได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน13หลักทันภายใน วันที่3มกราคม2568หรือเปล่า ถ้าทำทันครับก็หมายความว่า คุณเนี่ย ผ่านข้อนี้แต่ถ้าหากว่าทำไม่ทันครับก็หมายความว่าคุณไม่ผ่านข้อนี้ คุณก็จะไม่ได้เงิน ตรงนี้นั่นเองครับ โอเค ซึ่งถ้าไม่ผ่านก็จะไม่ได้เงิน900 บาทครับ ต่อไปข้อที่ 3 คุณเนี่ยเป็นกลุ่มที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปหรือว่าเรียกว่ากลุ่มผู้สูงอายุ ใช่หรือเปล่าที่เกิดก่อนในวันที่ 1 กันยายน 2507 นะครับคุณจะต้องใช่ กลุ่มของผู้สูงอายุที่เกิดก่อน 1 กันยายน 2507 เท่านั้นนะครับถ้าเกิด ไม่ใช่เป็นอย่างนี้เนี่ยก็จะไม่ได้ หากว่าคุณบอกว่าคุณไม่ได้เกิดก่อน 1 กันยายน 2507 คุณก็จะไม่ผ่าน นะครับและถ้าหากว่าคุณไม่ใช่ผู้สูงอายุคุณก็ไม่ผ่านเช่นเดียวกัน นี่คือข้อที่ 3 ครับ ต่อไปไปกันต่อก็คือข้อที่ 4 ข้อที่ 4 เนี่ยคุณไม่ได้เงิน900 บาทเข้าบัญชีที่ธนาคารที่ได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนครับโดยแบ่งเป็น2รอบ3รอบที่ทำการโอนไปนะครับ300เนี่ย ก็คือ300คูณ3 300ก็เป็น คูณ3ก็เป็น900นะครับ และการโอนเงินรอบเก็บตกรอบละ900 บาทนะครับ คือมันมีรอบ300 3รอบนะครับ ก็รวมเป็น900กับรอบที่ได้900ทีเดียวเลย ซึ่งคุณจะต้องเป็นกลุ่มที่ ถ้าหากว่าคุณเคยได้รับเงินตรงนี้แล้วเนี่ย คุณก็จะไม่ได้เงินแต่ถ้าหากว่าคุณเนี่ย ยังไม่ได้รับเงินเลยนะครับ ถึงจะได้นะ ซึ่งรายละเอียดเนี่ยก็จะเป็นดังนี้นะครับโดยรอบที่มีการจ่ายไปนะครับ300เนี่ยก็คือจ่ายตั้งแต่11 12 13 มีนา11 12 13 มิถุนา11 12 13 กันยานะครับตรงนี้เนี่ยจ่าย300เป็น3รอบก็เลยเป็น900นะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยถ้าไม่ได้เงินในตรงนี้รัฐก็รวบยอดให้กับคุณนะครับ เป็นทีเดียว900เลยโดยมีการจ่ายในวันที่6พฤศจิกายน นะครับ แล้วก็มีการจ่ายอีกครั้งนะครับวันที่6ธันวาคม นะถ้าหากว่าคุณเนี่ยเช็คไปพร้อมกันตรงนี้คุณเคยได้เงินในวันใดวันหนึ่งแล้วไม่ว่าจะ303ครั้ง หรือว่าจะได้ทั้งหมดเนี่ย900ไปแล้ว ถ้าคุณเคยได้แล้วนะครับคุณจะไม่ได้ซ้ำแล้วจะได้เพียงครั้งเดียวก็คือถ้าไม่ผ่านข้อนี้ก็จะไม่ได้เงินถ้าเคยได้เงินแล้วก็คือไม่ผ่านข้อนี้ก็จะไม่ได้เงินนะครับโอเคจะเป็นไปตามนี้ นี่คือข้อที่ 4 โดยสรุปให้คุณเห็นอย่างชัดเจนนะครับว่าเงินตรงนี้เนี่ยชื่อว่าเงินสงเคราะห์ของผู้สูงอายุ 2567 นะครับกรมบัญชีกลางมีเงินโอนเงินรอบเก็บตก ก่อนนี้กรมบัญชีกลางได้ประกาศแนวทางการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการเลี้ยงชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการ ลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ในงบประมาณปี 2567 ให้จ่ายเงินสงเคราะห์ในอัตรา 100 บาทต่อเดือนครับเป็นระยะเวลา 9 เดือน รายละเอียดก็จะเป็นดังนี้ครับ ตั้งแต่มกราถึงกันยา มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาเนี่ยทั้งหมด 9 เดือน100 บาท 9 เดือนก็เลยได้ 900 บาทนะครับที่มาคือแบบนี้แต่ผู้สูงอายุที่รับสิทธิ์ต้องเป็นผู้สูงอายุที่เกิดก่อนวันที่ 1 กันยายน 2507 ที่ผมได้บอกไป ซึ่งมีคนโอนไม่สำเร็จนะครับก็เลยต้องทำการ จัดการให้เรียบร้อยโดยการผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนเพื่อรับเงินที่ผมบอกครับ ทำให้ผูกพร้อมเพย์ก่อนจะถึงวันโอนเงิน3วันอย่าง6มกราก็ต้องผูกพร้อมเพย์ก่อน3มกราครับ โดยมีการโอนซ้ำตามที่ผมได้เล่าไปโอเค ดังนั้นสรุปให้ชัดเจนเลยก็คือ หากว่าคุณเนี่ยเช็คไปพร้อมกันแล้วนะครับคุณไม่ผ่าน4ข้อนี้ นะคุณก็จะไม่ได้เงิน900บาทครับข้อที่1คุณไม่ผ่านข้อนี้คือคุณไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ก็จะไม่ได้เงินครับ ข้อที่2คุณเนี่ยไม่ได้ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนทันภายใน3มกราคม67คุณก็จะไม่ได้เงิน ข้อ3คุณเนี่ยไม่ใช่กลุ่มผู้สูงอายุที่อายุ60ปีขึ้นไปนะครับ คุณไม่ได้เกิดก่อน1กันยายน นะ2507คุณก็จะไม่ได้เงิน ข้อที่4ครับคุณเนี่ยเคยได้เงินในเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนนะครับอาจจะ303ครั้งหรือว่าจะเป็น900คุณเคยได้มาแล้วถ้าคุณเคยได้แล้วคุณจะไม่ได้แล้วนะครับก็คือไม่ผ่านข้อนี้ก็จะไม่ได้เงินครับ นี่ก็คือข้อมูลล่าสุดที่ฝากทุกท่านครับสงสัยในส่วนไหนอยากจะให้เพิ่มเติมอะไรก็พิมพ์มาพูดคุยกันได้ครับสำหรับวันนี้ก็ มีเรื่องอัปเดตให้ทุกท่านแบบนี้นะครับส่วน บอกเลยว่าใน ส่วนของเดือนมกราเนี่ยก็มีเงินอีกมากมายเลย นะครับโดยเฉพาะผู้สูงอายุเนี่ยมีเงินเข้า สูงกว่านี้อีกนะครับรวมทั้งเดือนเนี่ยก็คือ 4,445 สามารถดูได้หลังวิดีโอนี้เช่นเดียวกัน